มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต้อนรับรองผู้อำนวยการ มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงว่านหลี่ หาความร่วมมือขับเคลื่อนอุตสาหกรรม E-Commerce เมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2566 ที่ห้องประชุมโชคประดู่ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ รองศาสตราจารย์ดร.จิรเกียรติ อภิบุญโยภาส คณบดีสำนักวิชาการบัญชีและการเงิน และรองศาสตราจารย์ดร.ศิวฤทธิ์ พงศกรรังสิน รักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาการจัดการ พร้อมบุคลากรมหาวิทยาลัย ให้การต้อนรับมิสเตอร์ชายชุนหลิน รองผู้อำนวยการเจ้อเจียงว่านหลี่ University Scientific Research Office สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนายประยูรเงินพรหมประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมคณะ เข้าร่วมหารือความร่วมมือด้านการศึกษา และการสนับสนุนเศรษฐกิจของจังหวัด มิสเตอร์ชายชุนหลินกล่าวว่า ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงว่านหลี่ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในทวีปต่างๆทั่วโลก และต้องการแสวงหาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยโซนเอเชีย จึงเล็งเห็นว่ามหาวิทยาลัยเจ้อเจียงว่านหลี่ กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีจุดอ่อนจุดแข็งที่ต่างกัน เป็นที่มาของการหารือในครั้งนี้ เพื่อขับเคลื่อนโครงสร้างและการพัฒนาระบบนิเวศอุตสาหกรรม E-Commerce ข้ามแดน บนความร่วมมือแบบได้ประโยชน์ร่วมกัน โดยการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และธุรกิจระหว่างไทยจีน นอกจากนี้นักศึกษาชั้นปีที่ 3 และปีที่ 4 ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะได้รับโอกาสในการเรียนกับอาจารย์ชาวจีนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กับเพื่อนชาวจีน
ครับวันนี้ในการมาหารือของมหาลัยวาลี่เนี่ยนะครับ เขาต้องการที่จะนำหลักสูตรที่เขาดำเนินการในภาคปฏิบัติมา ใช้ขยายออกไปนอกประเทศเขานะครับ คือหลักสูตรที่เกี่ยวกับ E-Commerce ซึ่งในขณะเดียวกันทางมหาลัยวลัยลักษณ์เราก็มีหลักสูตร Digital Marketing อยู่ ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะ สร้างความร่วมมือระหว่างสองมหาลัยได้
ปัจจุบันธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ E-Commerce เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของคนจำนวนมาก ทั้งการซื้อขายสินค้าและการบริการด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ต ซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำและสามารถเปิดขายได้ตลอดเวลา สำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ในสำนักวิชาการจัดการประกอบด้วย 4 หลักสูตร 3 สาขาวิชา ได้แก่ การตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์ การจัดการโลจิสติกส์ การท่องเที่ยว และการบริการยุคดิจิทัล และหลักสูตรศิลปะการประกอบอาหารอย่างมืออาชีพ